สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 ช่องของคนรักรถสายลุยสายท่องเที่ยวและผู้ที่หลงใหลในเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ที่นี่เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถใหม่แบบเจาะลึก พร้อมข้อมูลจริงจากการใช้งานสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Nissan Navara รุ่นปี 2025 รถกระบะรุ่นยอดนิยมที่พัฒนาใหม่ทั้งด้านสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยอย่างครบถ้วน Nissan Navara 2025 มาในรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัย แข็งแรงและโดดเด่นยิ่งขึ้นด้านหน้าตัวรถมีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ให้มีขนาดใหญ่และดูดุดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันรูปทรงเฉียบคม ให้ความสว่างที่ดีขึ้นในทุกสภาพแสง กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูแข็งแรงรับกับเส้นสายของตัวรถล้ออัลลอยขนาดตั้งแต่ 17-20 นิ้วในบางรุ่นย่อยเสริมความแกร่งให้ตัวรถไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือบนเส้นทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารของนาวาร่าปี 2025 ได้รับการปรับปรุงให้หรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น เบาะนั่งแบบใหม่ให้ความสบายมากขึ้นในการเดินทางไกล พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 8-9 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ระบบเสียงคุณภาพดีพร้อมลำโพงรอบทิศทาง สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารให้เพลิดเพลินระหว่างขับขี่ สำหรับเครื่องยนต์นาวาร่าปี 2025 มาพร้อมกับขุมพลังดีเซล 2.3 ลิตรแบบเทอร์โบเดี่ยวหรือเทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 163-190 แรงม้า และแรงบิดที่มีให้ใช้อย่างต่อเนื่องในรอบต่ำ ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือการขนของหนักเป็นไปอย่างราบรื่น มีทั้งระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ให้เลือกตามความต้องการ และแน่นอนว่ายังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ช่วยให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง ทั้งทางเรียบทางลูกรังหรือแม้แต่พื้นที่ทุรกันดาร ระบบช่วงล่างของนาวาร่าได้รับการพัฒนามาอย่างดีเพื่อให้เหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่เพื่อความสะดวกสบาย ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังในรุ่น 4 ประตูเป็นแบบมัลติลิงก์พร้อมคอยสปริงซึ่งช่วยลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเมื่อขับบนพื้นถนนครุขระ และยังให้ความรู้สึกนุ่มนวลในระหว่างเดินทางไกลอีกด้วย ในด้านความปลอดภัยนิสสันนาวาร่า 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศารวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันที่ช่วยป้องกันผู้โดยสารในกรณีเกิดอุบัติเหตุอย่างดีที่สุด รถรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะ ระบบสตาร์ทรถจากระยะไกลที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ รวมถึงพอร์ตชาร์จ USB และที่วางของหลากหลายจุดภายในรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขนของหรือออกทริปลุยๆนาวาร่า 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยกระบะท้ายขนาดใหญ่ที่รองรับน้ำหนักได้มาก และพื้นกระบะที่แข็งแรงทนทานพร้อมอุปกรณ์เสริมอย่างฝาครอบกระบะ บันไดข้างและโรบาร์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ Nissan Navara รุ่นปี 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยทั้งรุ่นเพื่อการพาณิชย์และรุ่นเพื่อการใช้งานส่วนตัว รวมถึงมีสีให้เลือกหลากหลาย เช่นขาวมุกดำแดงเทา และส้มเมทัลลิกสุดเท่ราคาก็มีตั้งแต่ประมาณ 850,000 บาทไปจนถึง 1,200,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง โดยรวมแล้ว Nissan Navara 2025 คือรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวันได้อย่างลงตัว เหมาะกับผู้ที่มองหารถที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งในชีวิตประจำวันงานธุรกิจหรือการผจญภัยในวันหยุด ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Auto Adventure 12 ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า